แขกรับเชิญของเรานะคะ อดีตนะคะ อดีตท่านเป็น นะคะ วันนี้ท่านจะมา Why I Join นะคะ ท่านจะมา Why I Join ว่าทำไมท่านถึงตัดสินใจประสบความสำเร็จกับแอปพลิเคชัน moomall นะคะ อดีตท่านเคยทำงานอยู่ในคลินิกเวชศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับความกดของอากาศสูงอะค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะ ในการรักษานักดำน้ำที่เกิดอุบัติเหตุ 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็นะคะ ท่านเคยเป็นเจ้าของร้านอาหารในเกาะสมุยนะคะ เกาะสมุยที่ชื่อร้านว่าวิลาวันไทยฟู้ดแอนด์ซีฟู้ดนะคะ วันนี้นะคะ เรานะคะ ได้รับเกียรติจากท่านนะคะ ให้มานะคะ Why I Join นะคะ ว่าทำไมนะคะ ทำไมท่านถึงตัดสินใจนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จกับแอปพลิเคชัน moomall ของเรานะคะ ขอหัวใจรัวๆนะคะ ส่งให้กับนะคะ คุณวิลาวันนะคะคุณวิลาวัน
เออขวดสีเขียวแม่กินเข้าไป2 เม็ด
ค่ะ คุณวิลาวันด้วยค่ะ ขอหัวใจเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ถ้ามันปวด
สวัสดีค่ะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ หนูขอรบกวนนะคะ ปิดไมค์ให้หน่อยได้ไหมคะ ปิดไมค์แล้วก็เปิดลำโพงเนาะ นะคะ เราจะได้ฟังสิ่งดีๆร่วมกันนะคะ ท่านใดคะ เชิญพี่วิลาวันได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ MC นะคะ คุณนูนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีผู้นำทุกท่านนะคะ โอ้ฟังประวัติแล้ว ดูเหมือนจะสวยหรูนะ แต่มันต้องมีแต่เนาะ วันนี้มาฟังนะคะ ฟังครูฝนแล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกตัวเองโชคดีนะคะ รู้สึกยิ่งอยู่ยิ่งรัก moomall มากๆเลยนะคะ มาฟังนะคะว่ามันเป็น moomall นะคะวิถือว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ จุดเปลี่ยน ของทางเลือกใหม่นะคะ ของชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่า วินะคะ ตามประวัตินะคะที่คุณนูเล่าไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือก่อนหน้านี้นะคะวิทำงานอยู่ในโรงเรียนสอนดำน้ำนะคะ แล้วก็เรียนจบนะคะ รักษานักดำน้ำนะคะ ที่เกิดอุบัติเหตุใต้น้ำนะคะ ที่เข้ามาวิอยู่สมุยนะคะเป็นคนใต้โดยกำเนิดเลยนะคะ แล้วก็ผันตัวเองนะคะ เป็นคนกาญจนดิษฐ์นะคะ แล้วก็ผันตัวเองมาอยู่สมุยนะคะ แล้วก็มาสร้างครอบครัวที่นี่นะคะ แล้วก็เรียนจบรักษานักดำน้ำนะคะ ตอนแรกก็เป็นนักดำน้ำก่อนนะคะ แล้วก็อยากรู้นะคะว่า ถ้าดำน้ำและปลอดภัยจะต้องทำอย่างไรใช่ไหมคะก็เลยเรียนต่อนะคะจนจบนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะคะช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะเป็นสาย emergency นะคะได้มีโอกาสไปกับคอปเตอร์นะคะไปรับผู้ป่วยที่เกิดอุบัติเหตุใต้น้ำนะคะแล้วก็ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะคะที่เกิดเหตุนะคะเฉพาะดำน้ำอย่างเดียวนะคะ มันก็เลยเป็นว่าแล้วก็ทำมาสักระยะหนึ่งนะคะแล้วก็ผันตัวเองนะคะมาเปิดร้านอาหารนะคะมาเปิดร้านอาหารในเกาะสมุยนะคะด้วยความที่เรา เขาเรียกว่าต้องการที่จะ พัฒนานะคะพัฒนาเพิ่มนะคะเพราะว่า แล้วก็ได้เปิดร้านนะคะมีทั้งหมดนะคะก็คือ3ร้านด้วยกันนะคะ3ร้านนะคะ แล้วก็ขายเขาเรียกว่าเมื่อเราขายดิบขายดีนะเราก็อยากจะหาช่องทางโอกาสใหม่ใหม่อยู่เรื่อยๆนะเพราะเราเป็นเหมือนกับว่า เนี่ยเราทำตรงนี้แล้วเรามีรายได้แล้วก็ไปซื้อวิลล่านะคะไปซื้อวิลล่าเพราะว่า ใครยังไม่ได้ปิดไมค์วิรบกวนปิดไมค์หน่อยนะคะขอบคุณมากนะคะ มีได้ยินเสียงอยู่ค่ะต่อเลยนะคะ ก็เลยไปซื้อเขาเรียกว่าซื้อบ้านนะอยู่เองหลังหนึ่งแล้วก็ทำวิลล่าด้วยนะคะเพราะว่า ลูกค้าที่มาที่ร้านนะคะ เขาจะเหมือนกับว่าด้วยความที่เรามีความสนิทนะคะก็เลย เหมือนกับว่าเนี่ยร้านอาหารฉันมีร้านอาหารแล้วทีเนี้ย พอมีโอกาสนะคะก็ซื้อเขาเรียกซื้อวิลล่านะคะแล้วก็สามารถสร้างรายได้นะคะได้สองทางนะคะได้สองทางก็คือจากร้านด้วยแล้วก็จากวิลล่าด้วยเพราะลูกค้าก็เช่าทันทีนะเช่าเป็นปีเลยนะคะ มาเจอวิกฤตนะคะวิทำ moomall ทำไมถึงว่าวิเลยบอกว่าวันนี้นะคะวิจะคุยว่าจุดเปลี่ยนของทางเลือกใหม่ก็คือ moomall จริงๆนะคะวิยกให้แอปพลิเคชันนะคะของ moomall นะคะเป็นแอป ให้ชีวิตกับวิเลยนะคะเพราะว่าวิมาเจอวิกฤต2วิกฤตด้วยกันนะคะ วิกฤตแรกก็คือโควิดนะคะสมุยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะสมุยเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็สิ่งที่ วิทำนะคะรายได้ส่วนใหญ่นะคะก็คือมาจากนักท่องเที่ยวนะคะ เคยคิดนะคะว่า สำรองไว้นะคะเมื่อไหร่ร้านอาหารขายไม่ค่อยดีเราก็ยังมีวิลล่านะคะเราก็มีรายได้อีกทางหนึ่ง สำรองไว้แล้วมองช่องทางไว้แล้วเราไม่ได้ทำอย่างเดียวนะคะแต่สิ่งที่ไม่เคยคิดมาก่อนนะคะเพราะว่าร้านอาหารนะเคยคิดอยู่ตลอดว่าเอ๊ะถ้าวันหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่า ยังไงก็ต้องเขาก็ต้องกินเนาะยังไงเขาก็ต้องกินร้านอาหารอ่ะเขาก็ต้องกินอยู่แล้วขายวันนี้ขายได้ไม่มากนะคะแต่เราก็ต้องขายของกินนะขายได้อยู่แล้วพอมาเกิดเหตุวิกฤตโควิดนะคะมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันตัดเลยนะคะมันตัดท่อน้ำเลี้ยงเลยนะคะมันเป็นปีๆเลยนะคะที่วิไม่สามารถรับรายได้ ได้นะคะ ก็ต้องหาช่องทางใหม่ใช่ไหมคะเพราะว่าเราก็ต้องหาทางออกให้กับครอบครัวอยู่แล้วใช่ไหม สิ่งที่วิ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่หมูนะคะคุณทรงพลวัชรศิลป์นะคะเป็นผู้ที่หยิบยื่นโอกาสให้กับวินะคะแล้วก็โชคดีนะคะที่วันนั้นนะคะที่ได้ตัดสินใจรับโอกาสนั้นไว้นะคะเพราะว่าวิเชื่อว่ามันขึ้นอยู่กับสองคนเมื่อมีโอกาสแล้วนะคะเมื่อมีโอกาสแล้วแต่ถ้า เราไม่รับโอกาสนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะไปอยู่ในจุดจุดหนึ่งได้นะคะ ขอบคุณพี่หมูจริงๆนะคะที่ ช่วยให้กับคนคนหนึ่งนะคะซึ่งวันนั้นนะคะที่เจอวิกฤต โคตรหนักเลยนะคะถ้าพูดง่ายๆบ้านเราว่าก็คือ หันไปทางไหนไม่ได้แล้วนะคะเพราะไม่มีรายได้นะคะไม่มีรายได้ ทีนี้ถามว่าทำไมถึงจุดเปลี่ยนของทางเลือกใหม่คือmoomall เพราะว่าวิถามพี่หมูนะคะตอนนั้นนะคะว่า ถ้าให้ลงทุนนะคะเหมือนกับว่าเรา ตอนนั้นแม้แต่วิกฤตหนักไม่มีรายได้นะแม้แต่เขาเรียกว่าแม้แต่เงินซื้อนมลูกก็ยังไม่มีแล้วเพราะว่ามันเป็นปีๆนะคะรายได้ที่เงินที่มีไว้ก็มันมีค่าใช้จ่ายมาทุกทางอะค่ะแต่รายได้ไม่มีอะค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่า รายได้เราหยุดนะคะแต่รายจ่ายเราไม่เคยหยุดเลยนะคะแต่ด้วยความที่ว่าพอฟังพี่หมูพูดว่าเนี่ยmoomallเนี่ยค่ะมันเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคใช่ไหมคะวิก็เลยว่า ถ้าเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคอ่ะมันต้องทำได้แน่นอนใช่ไหมคะแล้วก็ให้มาลงทุนนะคะวิขอยกตัวอย่างแล้วก็เอาตัวเองมาเป็นตัวอย่างของการ present วันนี้นะคะของการคุยวันนี้เพราะว่าหนึ่งตอนนั้นนะเวลานั้นนะ ทุนนะคะวิไม่มีเลยนะคะแม้แต่เขาเรียกว่า เหมือนครูฝนเมื่อกี้ครูฝนบอกว่ามีJP SP EP นะคะของmoomallที่จะมาสร้างรายได้มันมี3เลเวลให้เราเลือกนะคะโชคดีนะคะที่moomallนะคะเป็นแอปพลิเคชันนะคะที่สามารถให้เปิดโอกาสนะคะให้สำหรับกับทุกๆคนเลยอะค่ะเพราะว่ามันสามารถสะสมคะแนนได้นะคะที่จะมาเปิดร้านค้าวิยกตัวอย่างเหมือนกับว่าวันนี้ฉันร้านค้าปิดแล้วฉันมาเปิดใหม่ในแอปพลิเคชันมันก็เปิดร้านเหมือนกันใช่ไหมคะเปิดร้านเหมือนกันแต่ว่ามันอยู่ในกลางอากาศเพราะว่าวิเห็นแล้วว่าสมุยนะคะพอไม่มีนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะร้านต่างๆมันก็ปิดตัวปิดตัวปิดตัวลงใช่ไหมคะแต่สิ่งที่มันมากขึ้นทุกวันก็คือ Delivery นะคะแล้วก็รู้อยู่ว่ามันต้อง ยุคนี้ปัจจุบันนี้ต้องทำออนไลน์นะคะด้วยการที่เราไม่เคยรู้เรื่องออนไลน์เลยขายของเป็นอยู่หน้าร้านนะคะแต่ว่าขายออนไลน์ทำออนไลน์ทำไม่เป็นนะคะ แต่ไม่มีอะไรนะคะไม่มีคำว่าได้มาฟรีๆคือไม่มีอะไรที่ว่าไม่ต้องลงทุนนะคะแต่เราโชคดีหน่อยหนึ่งว่า moomall เปิดกว้างใช่ไหมคะวิลงทุนนะคะลงทุนครั้งแรกนะคะคือวิลงทุนการเรียนรู้ 100% นะคะเพราะว่า ถามว่าทำไมเรียนรู้ 100% ที่นี่นะคะไม่ต้องไปจ่ายค่าเรียนใช่ไหมคะไม่ต้องไปจ่ายค่าเรียน นึกมองลองหลับตาดูเลยนะคะว่าคนนะคะมาเจอวิกฤตนะคะหลายๆคนอาจจะไม่เจอเหมือนวินะคะจากเคยมีรายได้คือหนึ่ง โต๊ะเดียวเคยขายได้ก็หลายๆหมื่นอยู่นะคะแล้วก็คือเหนือเคยได้สูงสุดก็เกือบ 5-6 หมื่นนะคะ แล้วมาหมดรายได้แล้วก็จนว่าวันหนึ่งนะคะมันชักมาหมดทุกช่องทางแล้วอะค่ะแล้วมาเป็น ติดลบนะคะที่ไม่มีแม้แต่การลงทุนแต่วิเชื่อว่าถ้าเราหัวใจเรามาใช่ไหมคะพอเห็นโอกาสใช่ไหมคะพอเห็นโอกาสตรงนี้วิลงทุนกับการเรียนรู้นะคะเรียนรู้ที่moomallนะคะไปห้องไหนนะคะมีห้องไหนให้เรียนวิถือว่ามันถ้าเรียนแล้วก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วยใช่ไหมคะเราต้องเรียนให้รู้มากที่สุด เพราะว่าวิฟังจากแผนการตลาดตรงนี้ค่ะที่พี่หมูแบบเกริ่นนำคร่าวๆแล้วคือฉันต้องเรียนให้รู้ให้ได้นะคะเพื่อที่จะรีบให้มันเร็วอะค่ะรีบสำเร็จให้มันเร็วอะนะคะ พอ วิไปทุกห้องเลยนะคะขอบคุณโค้ชผู้นำทุกท่านเลยนะคะวิถ้าว่าให้ย้อนตัวเองกลับไปได้ก็คล้ายๆกับว่าเหมือนกับบางระจันรุ่นสุดท้ายจริงๆอะนะคะก็คือต้องลุยอะค่ะถอยหลังไม่ได้ค่ะถอยหลังก็ตกเหวพอเราเรียนรู้เสร็จนะคะวิไม่รอให้พร้อมใช่ไหมคะเพราะว่าถ้ารอให้พร้อมอะไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เริ่มใช่ไหมคะวิก็เริ่มสะสมแต้มแต่วิรู้อยู่แล้วว่าการที่เราจะได้รับรายได้สูงสุดที่บริษัทจัดให้อ่ะมันต้องเป็น EP ใช่ไหมคะวิตัดสินใจเป็น EP นะคะตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ1 อาทิตย์นะคะวิยังไม่ได้สมัครเลยนะคะวิบอกพี่หมูแป๊บหนึ่งนะพี่หมูวิขอสะสมเงินแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะมาเป็นเลเวลแรกเพื่อเอาตัวเองนะคะเข้ามาสร้างรายได้ให้ได้นะคะในส่วนของตรงนี้นะคะ พอตัดสินใจเรียนรู้ใช่ไหมจนรู้จนว่า เราต้องทำอย่างไรใช่ไหมวิก็ลงมือทำเลยค่ะลงมือทำไปพร้อมๆกับการเรียนรู้นะคะลงมือทำเพราะวิเชื่อว่าไม่มีอะไรได้มาถ้าไม่ลงมือทำนะคะวิโฟกัสเต็มที่นะคะวิเอาครอบครัวเป็นเดิมพันนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะวิคือต้องยังไงก็ต้องหาทางรอดให้กับครอบครัวให้ได้นะคะ วิบอกเมื่อกี้นะคะก่อนที่ เขาเรียกว่า แล้วก็เรียนจนว่าวิสามารถที่จะไปบอกต่อคนใกล้ตัวนะคะเพราะว่าวิว่าถ้าวันนั้นนะคะวิสามารถที่จะ เอ้ยมันได้มาแล้วนะจากการแนะนำบ้างจากการขายสินค้าบ้างมันมีทุกอย่างในแอป moomall ตามที่เหมือนที่เมื่อกี้ได้ฟังครูฝนแล้วใช่ไหมคะวิขยายให้เห็นสั้นๆว่าตรงวิเอาตัวเองมาว่าให้เห็นว่าเนี่ยค่ะพอเรารู้ว่าตรงนี้ค่ะแล้วเราลงมือทำวิออกพื้นที่นะคะวิออกตลาดวิเดินตลาดเห็น moomall สามารถที่จะเอาร้านค้าเอาบริการเข้ามาร่วมกับ moomall ได้สามารถขายสินค้าได้นะคะวิก็เลยทำตามนะคะวิทำตามโค้ชว่ายังไงวิทำตามอย่างนั้นวิก็เดินลุยไปในตลาดเลยนะคะไปตามพื้นที่ต่างๆนะคะที่เขา คือเหมือนกับว่าเราไปบอกต่อในสิ่งที่เราได้รับมานะคะทำบ้างผิดบ้างนะคะแล้วก็ในส่วนของตรงนั้นมันเป็นการ เรียนรู้ไปในตัวนะคะ วิ ซื้อกินซื้อใช้เริ่มเปลี่ยนนะคะเพราะว่า moomall บอกว่าเปลี่ยนสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะมาเป็นรายได้มาเป็นค่าการตลาดนะคะมาเป็นรายได้ตรงนี้ใช่ไหมคะ พอเริ่มพอเราศึกษาตรงนี้จนชัดเจนนะคะวิก็ลงพอเราเริ่มลงมือทำใช่ไหมเราก็เริ่มบอกต่อเราไปหาคนที่เรารักก่อนนะคะเราไปหาคนที่เรารักเพื่อที่จะง่ายในการสื่อสารใช่ไหมคะว่าเนี่ยวันนี้นะคะวิจากวันหนึ่งที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรพอมีแอป moomall เข้ามาใช่ไหมวิก็เริ่ม หนึ่งเราแนะนำสินค้าเราเริ่มใช้สินค้าเปลี่ยนสินค้าในบ้านนะคะเริ่มเปลี่ยนแล้วก็ฟู้ดแพนด้านะคะฟู้ดแพนด้าที่เข้าร่วมกับ moomall วิก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกนะคะวิก็สามารถที่จะ สั่งอาหารแล้วก็มีส่วนลดพอได้ตรงนี้วิก็ไปบอกต่อเรื่อยๆค่ะทำเหมือนที่เราทำอะค่ะก็เอาตัวเองนี่แหละค่ะมาเป็นเหมือนกับว่าเป็นแบบเป็นทดลองไปเลยนะคะเรา จนว่าวันหนึ่งนะคะวันหนึ่งวิได้มีรายได้นะคะวันหนึ่งวันนั้นนะคะวิมีรายได้ เกือบ 5,000 บาทคืนเดียวนะคะตื่นเต้นวิตื่นเต้นมากเลยนะคะวิตื่นเต้นมากเลยว่าโอ้เนี่ยเราลงมือทำแบบลุยแบบและเป้าหมายเราชัดเจนใช่ไหมเป้าหมายเราชัดเจนแล้วก็ลุยวิก็อยากไปต่อบอกต่อคนอื่นๆที่เขาเจอปัญหาค่ะหรือว่าคนที่ต้องการมีรายได้เสริมนะคะก็เลย คิดว่าทำยังไงให้ไปบอกต่อวิบอกเมื่อกี้นะคะว่าวิ เจอวิกฤตอยู่2วิกฤตนะคะวิกฤตที่2คือวิเสียสามีนะคะ สามีเสียชีวิตนะคะในเวลาที่ช่วงวิกำลังทำ moomall ไปได้ดีเลยนะคะตอนนั้นเริ่มทำแล้วก็ แฟนมาเสียชีวิตอีกมันเหมือนอะไรที่ หนักจริงๆนะคะวิบอกเลยว่าวิหนักมากๆแต่วิตอนนี้วิ ชนะเอาชนะความเศร้าได้นะคะวิว่าวิเอาชนะความเศร้าได้เพราะว่า เราต้องไปต่อค่ะชีวิตต้องไปต่อวิมีลูกนะคะวิเป็น single mom วิมีลูก4 คนนะคะแล้วก็ เราขาดผู้นำไม่ได้นะคะมันเป็นขวัญและกำลังใจนะคะลูกไปโพสต์ในเฟซว่าถ้าวันนี้ไม่มีแม่อีกสักคนหนึ่งเขาจะอยู่ได้อย่างไรเพราะว่าตัววิเองตอนนั้นนะคะจะเหมือนกับว่าถ้าภาษาบ้านเราก็เรียกว่าเสียศูนย์ไปเลยนะคะเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่ได้คาดเดาล่วงหน้านะคะ1 เดือน 2 เดือนนะคะวิไม่ใช้เวลาแล้วก็เขาเรียกว่ายอมรับตรงนั้นแล้วก็ ร้องไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยลุยต่อตอนนี้นะคะวิก็เลย รักmoomallมากๆเลยนะคะเพราะว่าการที่เขาเรียกว่าทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะมันก็ต้อง มันมีรายได้ต้องเพื่อที่จะให้มีรายได้เข้ามานะคะแต่moomallมีมากกว่านั้นนะคะคือพอเราบอกต่อแล้วเราเหมือนมีความรู้สึกว่าเราอิ่มบุญนะคะเหมือนเวลาเราบอกต่อแล้วเราหัวใจพองโตอะค่ะเพราะว่าวันหนึ่งนะคะที่วิได้รับเหมือนหยดน้ำวิว่าmoomallก็คือหยดน้ำนะคะที่หยดมาแตะบนตัววิที่กำลังจะตายเหมือนต้นไม้ที่กำลังจะตายพี่หมูมาบอกนะคะแล้วก็โค้ชทุกๆคนนะคะที่มาสอนนะคะวิถือว่าตรงนั้นคือเป็นหยดน้ำ หยดเล็กๆหนึ่งหยดนั้นนะคะวิก็จะเอาตัวเองนะคะเป็นหยดน้ำหนึ่งหยดนี้ค่ะวิตั้งใจเรียนรู้เพื่อที่จะส่งต่อให้ได้นะคะส่งต่อไปอยากให้หลายๆคนที่เขาอยากมีรายได้เพิ่มนะคะแล้วก็อยากคนที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะคะmoomallนะคะไม่ยากนะคะให้ใจมานะคะแล้วก็ลงมือทำนะคะถ้ารอให้พร้อมนะคะวิว่าไม่มีอะไรพร้อม ไม่มี ความพร้อมไม่มีอยู่จริงอะนะคะแล้วก็ทำmoomallมันเป็นการเหมือนกับการสะสมบุญด้วยนะคะรายได้มันมีอยู่ในแผนอยู่แล้วนะคะอันนี้เราเลี่ยงไม่ได้นะคะแต่ทุกครั้งที่เราบอกต่อนะคะหัวใจมันอิ่มบุญและก็มันพองโตมันฟูอะค่ะนี่ค่ะสิ่งที่ว่าทำไมมันถึงหล่อเลี้ยงชีวิตของวิให้อยู่ต่อตรงนี้แล้วก็สามารถตอนนี้วิ ขึ้น M3 นะคะตามแผนของการตลาด วิได้ M3 นะคะแล้วก็ตั้งใจแล้วก็สำเร็จที่moomallเพราะว่าถ้าวันนี้นะคะเราทำเราบอกต่อ ใช้สินค้านะคะเรามีสินค้า product นะคะเราไม่ต้องเก่งทุกเรื่องเราไม่ต้องเก่งสินค้าทุกตัวนะคะแต่เราพยายามเอาสินค้ามาเป็น Hero Product ให้ได้นะคะแล้วก็เราไปบอกต่อนะคะมันจะเป็นเขาเรียกสิ่งตรงนี้ค่ะ มันจะบอกตัวมันจะบอกต่อมันจะเล่าเหตุการณ์ในตัวของมันเองตอนนี้นะคะตัววิเองนะคะทำ moomall 100% นะคะแล้วก็ได้ทำอีกงานหนึ่งนะคะวิทำงานอยู่เป็นไกด์บนเรือคาทามารานนะคะเป็นเรือยอชต์นะคะซึ่งวิก็ยังสามารถที่จะไปนี่สดๆร้อนๆเลยวิสามารถไปเปิดตลาดได้นะคะจากการที่ว่า เราคุยกับ กัปตันเรือบ้างเราคุยกับ น้องๆในเรือบ้างคือ moomall เราทำได้ทุกที่เลยนะคะ moomall เปิดรับทุกๆสามารถที่จะดึงตรงไหนมาก็ได้เมื่อเรารู้เราเข้าใจมากพอนะคะเราสามารถที่จะสร้างธุรกิจได้สร้างรายได้โดยแบบว่า มันเหมือนกับขายแบบไม่ขายเลยนะคะเราขายตัวของมันเองนะคะถามว่าทำไมหลายๆคนว่าเอ๊ะทำไมพี่วิถึงสามารถที่จะมายืนอยู่ ยังสามารถที่มีรายได้จากตรงนี้ได้ก็มันเป็นอะไรที่เราอะทำด้วยความรักนะคะวิรักmoomallรักทุกคนรักทีมงานนะคะแล้วก็เราทำงานกันเป็นทีมมีอะไรเราคุยกันเหมือนพี่เหมือนน้องmoomallนะคะเป็นยิ่งกว่าธุรกิจก็คือครอบครัวนะคะวิก็เลยมาตรงนี้นะคะวิบอกเลยว่าถ้าวิทำได้นะคะทุกคนทำได้วิอยากจะให้กำลังใจกับทุกๆคนนะคะว่าอย่าล้มเลิกนะคะmoomallนะคะไม่ได้มาแบบว่าหวือหวานะคะแต่วิ เชื่อเลยนะคะว่า ทุกคนสำเร็จแน่นอนนะคะถ้าไม่ล้มเลิกไม่มีอาชีพอะไรนะคะที่ทำปุ๊บแล้วมันจะได้ปั๊บนะคะขนาดเปิดร้านอาหารปีแรกยังขาดทุนเลยใช่ไหมคะก็คือแค่ให้เขาเรียกว่าให้ได้ทุนคืนมามันก็โอเคแล้วใช่ไหมคะแต่เหมือนกับปลูกยางก็เหมือนกันใช่ไหมคะ6 ปีถึงจะเก็บผลผลิตได้นะคะวิก็เลยตอนนี้นะคะวิทำ เราสามารถเราเอามาเป็นเอาmoomallมาเป็นก็เรียกเราเป็นหุ้นส่วนเหมือนกับเราเป็นไม่ได้เหมือนค่ะเราเป็นเหมือนเจ้าของห้างจริงๆนะคะมีสินค้ามากมายนะคะในแอปmoomallวิบอกเลยว่า Amazing App มี everything จิงกาเบลค่ะวิขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะขอบคุณนะคะสำเร็จนะคะแล้วก็ ทำmoomallแบบสับง่ายๆนะคะทำmoomallด้วยให้เข้าใจถึง ความสวยงามของmoomallนะคะแล้วทุกคนจะรักนะคะยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอนะคะขอคืนไมค์ให้กับ MC ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ